เปิดโปรแกรม Revit แล้วขึ้น Error RevitWorker.exe was not found แก้ไขยังไง มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ทำการตรวจสอบ Service ของ Windows ว่าทำงานปกติหรือไม่ โดยใช้คำสั่ง Run ในช่อง Search แล้วพิมพ์ msinfo สามสอง dot exe จากนั้นกด OK ถ้าขึ้น Cannot Collect Information แสดงว่า Service มีปัญหา ให้ทำการคลิกขวาที่ Desktop เลือก New เลือก Text Document ตั้งชื่อไฟล์เป็น Fix Revit เปิดไฟล์ขึ้นมา จากนั้น Copy คำสั่งนี้ลงไปวางในไฟล์ เสร็จแล้วกด Save เลือกใช้เป็น All File นะครับ และตั้งชื่อไฟล์เป็น fix revit dot bat ไว้ที่หน้า Desktop จากนั้นคลิกขวาที่ไฟล์ .bat เลือก Run Administrator กด Yes จะเด้งหน้าต่าง DOS ให้พิมพ์ Y แล้วกด Enter รอ command ทำงานจนเสร็จ จะปิดตัวลงไปเอง จากนั้นให้ไปตรวจสอบ Service อีกครั้ง โดยพิมพ์คำสั่ง msinfo สามสอง dot exe ที่ Run อีกครั้ง ถ้ามีข้อมูลขึ้นมาแล้ว ให้ไปเปิดโปรแกรม Revit ใช้งานได้เลยครับ
หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปของเราในครั้งต่อไป